พี่แชมป์จกดากหน่อยนะ <laughs> จกดากไก่โชว์กล้องหน่อย
ล้วงลับตับแตกนะ ล้วงลับตับ
อันนี้ท่านผู้ชิมเหรอ ไม่ใช่ท่านผู้ชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนองละพุก Channel นะครับ วันนี้เราจะทำอบไก่นะครับ ตอนนี้พ่อครัวกำลัง
ครอบครัวก็เป็นมาจากเกาหลี
<laughs> ขยำอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะน่ากินแค่ไหน พี่แชมป์จกดากหน่อยนะ <laughs> จกดากไก่โชว์กล้องหน่อย
ล้วงลับตับแตกนะ ล้วงลับตับ
อันนี้ท่านผู้ชิมเหรอ ไม่ใช่ท่านผู้ชม ท่านผู้รอชิมเหรอ
ไก่เขา